สวัสดีครับ วันนี้ผมจะนำเสนอตัวรองเท้าวิ่งมาราวิ่งเอาคือวิ่งมาราธอนนะครับ เป็นสาย trail นะครับ คือ trail trail ก็มีมาราธอนเหมือนกันนะ เออ วิ่งระดับ สามสิบ สี่สิบ โล ห้าสิบ โล หกสิบ โลนะครับเขาเรียกวิ่งเทรลดีกว่า ผมจะพูดว่ารองเท้า scope ว่าเมื่อกี้เราพูดไปแล้วรู้ว่ารองเท้าวิ่งมาราธอนมันเป็นยังไงนะ มันต่างอะไรกับรองเท้าวิ่ง top speed แต่คราวนี้เราจะพูดว่าเฮ้ยรองเท้ามาราธอนกับรองเท้าวิ่งเทรลทำไมมันต้องมีรองเท้าวิ่งเทรลอ่า ภาษาง่ายๆนะครับ ผม present ตัวนี้ก่อนแล้วกัน Altra ครับ Altra นะครับ นี่คือ Altra นะครับ เป็นเกิดมาเพื่อสายเทรลโดยเฉพาะนะครับ นี่ ตัวนี้ข้อดีของตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอกล้องนิดนึงนะ มุมกล้องนิดนึง วันนี้ผมไม่ได้อยู่ห้องสตูดิโอนะ ขอโทษนะครับ เพราะว่าห้องสตูดิโอผมยังไม่ได้ไปเปิดใช้เลยครับ ยังไว้ไว้อยู่นะครับ ตัวนี้ผมใช้มือถือดีกว่า อ่ะ ตัวนี้เขาเรียกว่าเป็นตัว Altra ข้อดีของ Altra นะครับ ก็คือ foot shape เนี่ยครับ คือตัวเนี้ยมันจะหน้ากว้าง อ่า ผมบอกกว้างนะ ปกติเท้าที่ผมวิ่งเนี่ยก็คือ สอง อี ขึ้นไปหรือไม่ก็ สี่ อี นะครับ อย่างคำว่า E เมื่อกี้เราพูดกันแล้วว่า คือความต่างกันของตรงนี้ครับ อ่ะ ตรงนี้เขาเรียกว่า ตัวนี้คือ สี่ อี นะครับ แล้วตรงนี้คือคือ standard อ่า เห็นไหมครับ ความกว้างที่มันต่างกันอย่างชัดเจนเลยนะครับ ที่เมื่อกี้ผมเปิด เอ้ยทำคลิปให้ดูแล้วคือว่าถ้าเป็น สี่ อี นะ มันก็จะประมาณเท่านี้นะครับ อ่า สิบ สิบสี่ นะครับ นี่คือ สี่ อี ถ้าเป็น อ่า สอง อี ก็ประมาณเท่านี้นะครับ อ่า สิบ กว่าๆนะครับ อ่า ประมาณนี้ เฮ้ย ขอโทษ standard ประมาณเท่านี้นะครับ สอง อี จะเป็นอีกคู่หนึ่งของผมนะครับ ผมจะมี สอง อี นะครับ คราวนี้เราก็จะต่อที่ว่า เอ๊ะ มาดูว่ารองเท้า เทลของ Altra มันดีไง หนึ่งก็คือมันเป็น full shape นะครับ หน้ามันจะกว้างแล้วคุณจะสบายเท้าเวลาวิ่ง โอ้ย วิ่งยิ่งเยอะยิ่งเหนื่อยนะครับ ผมบอกก่อนแล้วเหงื่อมันหนูโซกเลย ยิ่งไปลุยน้ำยิ่งไปอะไรโอ้ยไม่ต้องพูดถึงนะครับ สาหัสครับ รองเท้าวิ่งอีกอันหนึ่งเขาเรียกว่า zero drop นะครับ ตัว zero drop ก็คือว่ามันจะเรียบนะครับ มันจะไม่นูนนูนด้านหลังนะครับ มันจะนูนไม่นูนด้านหลังแล้วไม่มีองเท้านะครับ ก็คือมันจะเรียบนะครับ วิ่งสบายครับเขาเรียก zero drop นะครับ เกิดมาบางคนต้องฝึกก่อนนะถึงจะวิ่งนะครับ ว่ามันต่างยังไงต้องฝึกเอาเองนะครับอันนี้ผมจะพูดยังไงไม่รู้เพราะผมฝึกมา zero drop ตลอดนะครับนะครับ ตัวนี้เป็นรองเท้าวิ่งเทรลนะครับ โดยเฉพาะเป็นของยี่ห้อ Altra นะครับ แต่ผมบอกนิดนึงนะว่ามันไม่ใช่เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดแล้วนะครับ เพราะว่า เออ คือรุ่นใหม่มันออกมาแล้ว ผมก็ค่อยๆทยอยเก็บตังค์ซื้อนะครับ นะครับ เดี๋ยวผมวางแป้นดีกว่า เพราะว่ามือมือมันจะไม่สั่นนะครับ เพราะว่า ตัวนี้คือคือตัวของรองเท้าวิ่งเนี่ยสภาพนี่คือเยินครับ นี่คือสร้างล้างแล้วนะยังขนาดนี้ อีกคู่นึงคู่เก่าของผมนะ เป็นของ Altra นะโอ้โหสภาพนี่ดูไม่ได้ครับ เปิดซ้ายเปิดขวาเย็บแล้วเย็บอีกนะครับ เย็บจนป้าเขาบอกพี่เฮียไปทำอะไรมา บอกไปวิ่งเทรลมาครับ วิ่งเข้าป่า อ่า นี่คือจุดต่างนะครับว่าเฮ้ยทำไมต้องใช้รองเท้าเทรลผมบอกสั้นๆเลยนะ ถ้าคุณจะวิ่งเทรลนะครับ ไม่ควรใช้รองเท้า top speed ควรใช้รองเท้าเฉพาะทางนะครับ ผมจะบอกฟังนะนี่ความคลัชของมันนะครับ อยู่ที่นี่ ห้าสิบนี่ยังไม่สุดนะอ่ะจริงๆต้องเป็นตรงนี้ตัวที่สุดๆนี่ ห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ดเออ ห้าสิบแปดแล้วตีว่าเลเซว่าห้าแปดนะครับอ่ะเนี่ย ห้าแปดก็เท่ากับ ห้าจุดแปด เซนเลยนะครับ นี่คือจุดข้อดีของรองเท้าวิ่งเทรลคุณจะมีแบบนี้ครับ แม้กระทั่งยี่ห้อ Colombia หรือยี่ห้อคอสเคอร์ก็จะไม่ต่างกันเท่าไหร่นะครับ นี่เราจะมาดูนี่รองเท้าวิ่งธรรมดานะอยู่ที่เท่าไหร่อ่ะนี่รองเท้าวิ่งมาราธอนแล้วนะ นี่อยู่ที่สามสิบแปดเอง แต่ถ้าเจอรองเท้าวิ่งเทรลนะครับ เข้าไปก็ปานี่นี่ ปาไปเท่าไหร่ครับ โอ้ ห้าสิบแปดนะครับ ติดว่าห้าสิบแปดแล้วกันดูกันเองนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือดอกยางตัวนี้มันจะเกาะนะครับ ตัวนี้เป็น generation เก่านะ ผมบอกว่ารุ่นใหม่ออกมาแล้วนะครับ แล้วก็รุ่นนี้ทนมากนะครับ ผมวิ่งมาไม่รู้จนเท่าไหร่นะครับ แล้วก็รองเท้าเทรลทุกรองเท้านะครับ เขาต้องมีตัว strap ตัว tab ตรงนี้ครับ เพื่อที่คุม ทรายครับ คุณต้องซื้อเป็น option เสริมนะ ซึ่งผมไม่ค่อยได้ซื้อครับ เพราะว่าผมไม่ค่อยได้วิ่งทรายเท่าไหร่ครับนะ ผมก็เลยไม่จำเป็นก็เคลียร์สะบัดเอา แล้วรองเท้าวิ่งเทรลนะครับ ตรงนี้จะถอดไม่ได้นะครับ อ่ะ เห็นไหมครับ รองเท้าวิ่งธรรมดาตรงเนี้ยมัน มัน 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 มันเปิดกันได้ใช่ปะอ่ะ แต่รองเท้าวิ่งเทรลนะ ตรงเนี้ย มันจะติดกันตลอดเลยนะครับ มันกันฝุ่นเข้าตลอดเลยนะครับ แล้วที่สำคัญตัวนี้เป็นเทคโนโลยีตัวใหม่นะครับ น้ำหนักขึ้นจะเบาลงกว่าเดิมเยอะ เบากว่ารุ่น Olympus อ่ะผมลืมบอกไปว่านี่คือรุ่น Olympus นะครับ Olympus สามจุดศูนย์ ปัจจุบันนี้ Olympus นี่ปาไปสี่ปาไปปาไปสี่แล้วนะครับ แต่เนื่องจากว่า งบประมาณช่วงโควิดผมประหยัดตังค์ผมใช้ได้ก็ใช้ไปก่อนนะครับ ไม่ต้องซื้อ นี่ ถามว่ามันหนักเท่าไหร่นี่ คุณอย่าดูนี่มันใหญ่ว่ามันหนักนะ มันต่างกับรองเท้าเจลนิดเดียวเองนะครับ ผมบอกไว้ก่อน เนี่ยครับ นี่คือเทคโนโลยีของตัว Altra นะครับ อ่ะเห็นไหมเมื่อกี้เท่าไหร่ เอ้าผมขอเริ่มดูเลย สามร้อยสี่สิบกรัมนะครับ นี่รองเท้าดูรองเท้าวิ่งมาราธอนนะครับ อ่ะ สามร้อยสามสิบ ต่างแค่สิบเอง แต่คลัช ที่มันรองรับการการกระแทกได้อะต่างกันเท่าไหร่ครับ นี่ประมาณ ห้าจุดแปด นี่อยู่สามกว่าเองเห็นไหมครับ นี่ขนาดตัว top top แล้วนะ ยังไม่พูดถึงตัวที่มันรองเท้าที่เขาเรียกว่าวิ่ง วิ่งวิ่ง top top speed นะครับ ดูบางขนาดไหน แล้วยังมีผมยังมีตัวเก่าที่เป็น top speed อีกผมบริจาคเขาไปแล้วครับ คือโทษนะครับ แทบติดพื้นเลยครับเนี่ยราบเลยครับ เป็นรองเท้าบางมากเป็นของ Asics เหมือนกัน Made in Japan ครับ ผมจำได้แล้วว่ารุ่นอะไรครับ เป็นผลิตที่ Japan โดยเฉพาะนะครับ มีรุ่นหนึ่งครับ เป็นรุ่นที่แพงมาก แล้วช่วงหลังๆนี่ผมวิ่งเทรลเดียวผมเลยไม่ใช้ผมเลยบริจาคไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เรากลับมาอ่ะ นี่คือเขาเรียกว่ารองเท้าวิ่งเทรลนะครับอ่า ข้อดีคือหนึ่งคือมันรองรับการกระแทกทุกอย่าง เพราะเวลาคุณไปวิ่งหิน มันไม่ใช่วิ่งทางเรียบนะ วิ่งเทรลนี่คือวิ่งเข้าป่าเข้าป่าเสร็จคุณโดนหินนะครับ หินแล้วกระแทกปึกปึกปึกเลยนะครับ ขาคุณถ้าคุณไม่ดีนะ คุณก็จะล้ม แล้วที่สำคัญเวลาวิ่งเทรลนะครับ นี่ต้องใช้ด้วยนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะมาพูดวันหลังนะครับรองเท้าวิ่งแล้วก็จุดสำคัญครับ เวลาเมื่อคุณวิ่ง ห้าสิบ โลขึ้นไป มีกฎหมายบังคับเอ้ยไม่ใช่กฎหมายกฎบังคับว่า คุณต้องมี light head ครับอ่าแล้วเรามาดูว่า light head ที่ผมใช้มันเป็นยังไงอ่าเฮ้ยผมถอดแบตไปแล้วแน่เลย <laughs> ผมถอดแบตไปแล้วแน่เลย ตัวนี้เป็นตัวของเก่าของผม ผมใช้มานานมากเลยนะครับ เป็นแบ็คเฮดเดี๋ยวเราว่าเล่าสู่กันฟังนะครับวันหลังต่อไปเป็นคลิปต่อๆไปนะครับ ก็คลิปนี้ผมจะจบของ Altra เพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะตัดคลิปอีกอันหนึงเป็นรองเท้าวิ่งของตัว Colombia ครับว่าเฮ้ย Colombia มันดีอย่างไร มันต่างอะไรกับเทคโนโลยีของ Altra นะครับ โอเคนะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ